สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เป็นสุภาษิตบทที่สิบข้อที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ
ปากของคนชอบธรรมเป็นน้ำพุแห่งชีวิต แต่ปากของคนอธรรมซ่อนความโหดร้าย ความเกลียดชังเร้าให้เกิดการวิวาท แต่ความรักให้อภัยการละเมิดทุกอย่าง ที่ปากของผู้มีความเข้าใจจะพบปัญญา แต่ไม้เรียวก็เหมาะแก่หลังของผู้ไม่มีสามัญสำนึก คนมีปัญญาย่อมสะสมความรู้ไว้ แต่ปากของคนโง่นำความหายนะมาใกล้ ทรัพย์สมบัติของคนมั่งคั่งเป็นเมืองเข้มแข็งของเขา แต่ความยากจนของคนจนเป็นความหายนะของเขา ค่าจ้างของคนชอบธรรมคือชีวิต แต่ค่าตอบแทนของคนอธรรมคือการลงโทษ คนที่สนใจคำสั่งสอนก็อยู่ในวิถีแห่งชีวิต แต่คนที่ปฏิเสธคำตักเตือนก็หลงเจิ่นไป ผู้ที่ซ่อนความเกลียดชังไว้ก็มีปากมุสา และคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นก็เป็นคนโง่ พูดมากคำย่อมทำบาปได้ แต่คนที่ยับยั้งปากของตนก็เป็นคนฉลาด ลิ้นของคนชอบธรรมคือเงินเนื้อดี ความคิดของคนอธรรมมีค่าน้อย ปากของคนชอบธรรมเลี้ยงคนมากมาย แต่คนโง่ตายเพราะขาดสามัญสำนึก
ข้อที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดพูดถึง ถ้อยคำแห่งปัญญาของซาโลมอน คำพูดของคนชอบธรรม เป็นคำพูดที่ให้ชีวิตใหม่ แต่คำพูดคนอธรรมซ่อนความบาปที่ลึกตัวเองไว้ คนที่จำข้อเสียของผู้อื่น เกลียดชังผู้นั้น จิตวิญญาณของเขาจึงจะตกอยู่ในความตาย เพราะฉะนั้นทางที่ตนเองมีชีวิตอยู่ได้ ก็คือการให้อภัยการละเมิดทุกอย่าง ข้อสิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า คนมีปัญญาย่อมสะสมความรู้ไว้ หมายถึงคนมีปัญญาตระหนักความจริงแล้วถือว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ก็เลยสะสมความรู้ไว้ ในที่สุดเขาตามความจริงไป ข้อสิบห้าได้กล่าวไว้ว่าทรัพย์สมบัติของคนมั่งคั่งเป็นเมืองเข้มแข็งของเขา หมายถึงมนุษย์ ส่วนใหญ่พึ่งทรัพย์สมบัติมากกว่าพระเจ้า คนชอบธรรมเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า คนชอบธรรมทำงานเพื่อพระเจ้าไม่ใช่เพื่อตนเอง เพราะฉะนั้นการงานนั้นไม่ใช่เปล่า แต่โดยการงานคนชอบธรรมมีชีวิตอยู่ได้ แต่คนอธรรมไม่ทำงานเพื่อพระเจ้า ทำงานแต่เพื่อตนเองตลอด จึงจะสะสมความบาปเรื่อยๆ ข้อสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กล่าวถึงคำพูด ผู้ที่ซ่อนความเกลียดชังไว้ และคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นทำให้แยกกัน พูดมากก็ไม่ดี แต่คนที่ยับยั้งปากของตนก็เป็นคนฉลาด และคนชอบธรรม พูดให้ผู้อื่นมีประโยชน์ ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ หนึ่ง ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา และทรงอวยพรให้พี่น้องท่านทั้งหลายไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ